สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เนี่ยกลับมาพบกับช่องที่ดินสินทรัพย์กับผม B นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูโฮมออฟฟิศ2ชั้นด้วยกันนะครับ อยู่บนถนนรามคำแหง ซึ่งมีความกว้างของถนนเนี่ยถึง 6 เลน จากหน้าปากซอยมาถึงตัวโฮมออฟฟิศมีระยะเพียงแค่ 400 เมตรเท่านั้น ถนนในซอยกว้างถึง 4 เลนด้วยกันนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกหรือการเดินทางเนี่ยมีมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MRT สายสีส้มบนถนนรามคำแหง สถานีที่ใกล้ที่สุดก็คือสถานีหัวหมาก รวมไปถึง Airport Link หัวหมากเช่นกันนะครับ สามารถเชื่อมการเดินทางไปบนเส้นลาดพร้าว หน้าเดอะมอลล์บางกะปิบน MRT บนดินนะครับ สายสีเหลืองเส้นลาดพร้าวอีกเช่นกัน นะครับ การเดินทางสะดวกมากมาย รวมถึง ทางขึ้นทางด่วนก็ไม่ไกลจากตัวโฮมออฟฟิศหลังนี้ด้วย สิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรามคำแหงนะครับเดอะมอลล์บางกะปิ เดอะมอลล์รามคำแหง มหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้อยู่ใกล้ๆโฮมออฟฟิศหลังนี้ เรามาดูกันเลยว่าโฮมออฟฟิศหลังนี้ขนาด 2 ชั้น มีเนื้อที่ 35 ตารางวา เนื้อที่ใช้สอยอีก 220 ตารางเมตร เป็นอย่างไรนะครับ ด้านในตกแต่งสไตล์ลอฟท์เจ้าของมีความน่ารักมากๆ ให้เราเนี่ยเข้าไปชมแล้วก็เข้าไปดูภายในได้ในวันนี้ ตามผมมาเลยครับ เอาละครับเราก็เข้ามาภายในโฮมออฟฟิศขนาด 2 ชั้นนะครับ หลังนี้แล้ว ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่จอดรถนะครับ สามารถจอดได้สูงสุดถึง 3 คันด้วยกันนะครับ เป็นขนาดไซส์เล็ก 1 คัน แล้วก็ standard หรือว่าซีดานอีก 2 คันด้วยกันนะครับ ส่วนด้านหน้าบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า co-working space อยู่ด้านหน้านะครับ ทางเจ้าของทำมาอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ สามารถรองรับลูกค้าแขกที่จะมาเยี่ยมโฮมออฟฟิศหลังนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ มีสัดส่วนและที่สำคัญก็คือการตกแต่งสไตล์ลอฟท์นะครับ ที่สวยงามแล้วก็มีระดับ กับโฮมออฟฟิศที่จะอยู่ในใจกลางเมืองของเรานะครับ เราเข้าไปดูในทีละส่วนเลยว่าเป็นยังไงบ้างตามมาเลยครับ ครับคุณผู้ชมเราก็พาเข้ามาสู่ในห้องโถงขนาดใหญ่ที่เป็นห้องโถงอเนกประสงค์นะครับสามารถนั่งทำงานแบบสบายๆได้เลยนะครับถึง 12 ท่านด้วยกัน ตรงนี้เนี่ยเราจะได้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย เนื่องจากระยะ สูงจากพื้นถึงเพดานเนี่ยมีความสูงถึง3.50 เมตรด้วยกันทำให้เรารู้สึกเหมือนการอยู่ในห้องโถงแบบ Double Space นะครับที่สำคัญการตกแต่งสไตล์ loft ไม่เพียงแค่เฟอร์นิเจอร์หรือก็ built-in เท่านั้นรวมถึงพื้นด้วยนะครับพื้นก็เป็นกระเบื้องยางลายไม้ทำให้มีความรู้สึกถึงธรรมชาติผ่อนคลายทำงานแล้วก็จะไม่เครียดด้วยนะฮะที่สำคัญในเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้เนี่ยยกตัวอย่างเช่นโต๊ะประชุมนี้ก็เป็นโต๊ะประชุมไม้สักแท้เลยนะครับที่สามารถนั่งได้เต็มที่เลย 12 ท่านด้วยกันนะครับที่สำคัญระบบไฟ ภายในชั้นหนึ่งของเราเนี่ยก็ถูกฝังนะครับภายใต้พื้นดินเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีหลายจุดให้ใช้งานได้อย่างสะดวกเลยนะครับ ตรงนี้เนื่องจากเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ทางเจ้าของเนี่ยก็ได้แบ่งสรรปันส่วนอย่างเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทำงานด้านหน้าห้องผู้บริหารด้านหลังผมนี้นะครับที่ทำเป็นกระจก และก็มีขอบเป็นอลูมิเนียมทั้งห้องเลยนะครับความทนทานแข็งแรงแล้วก็การใช้สอยนะครับสะดวกสบายมากๆด้านหลังถัดจากห้องของผู้บริหารก็จะเป็นเคาน์เตอร์อเนกประสงค์นะครับให้ทุกท่านเนี่ยได้สามารถใช้สอยได้อย่างดีทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า ในห้องผู้บริหาร สวยงามขนาดไหนนะฮะ เห็นไหมฮะว่า วัสดุ เยี่ยมยอดมากเลยนะครับอลูมิเนียมทั้งแผ่นเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนห้องผู้บริหารก็มีโต๊ะขนาดใหญ่นะครับเอาไว้มองลูกน้องด้านนอกได้หรือว่ามองแขกที่จะเข้ามาติดต่อได้อย่างสบายนะครับแล้วก็ชัดเจนทีเดียว โต๊ะขนาดใหญ่นะครับเป็นไซส์ใหญ่สำหรับผู้บริหารรวมถึงด้านในนี้ก็ตกแต่งเป็นสีสไตล์ loft อีกด้วยส่วนพื้นก็ยังเป็นกระเบื้องยางลายไม้อีกเช่นกันนะครับตรงนี้เนี่ยคนที่สนใจก็สามารถนำมา adapt เป็นห้องอื่นๆได้หรือเป็นห้องเก็บของหรือเป็นห้องทานข้าวได้อีกเช่นกันนะครับเอาละครับตรงนี้เป็นห้องผู้บริหารเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในในส่วนของเคาน์เตอร์อเนกประสงค์แล้วก็หลังห้องครัวตรงนี้เนี่ยเน้นย้ำเลยนะครับว่าเราอยู่ที่โฮมออฟฟิศบนถนนรามคำแหงแน่นอน ถนนนี้มีประวัติความเป็นมายาวนานแต่การที่เจ้าของได้มารีโนเวทหรือปรับปรุง ออฟฟิศหลังนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ราคาไม่ใช่ถูกๆเลยนะครับที่สำคัญการที่มี double space ด้านหน้าที่ผมพาเข้ามาเนี่ย ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการตกแต่งภายใน สวยงามมากๆเราไปดูในส่วนของเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ด้านหลังกับห้องครัวกันเลยครับ เอาละครับ จากห้องผู้บริหารแล้วก็ห้องโถงด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ที่สามารถทำกาแฟเครื่องดื่มอะไรก็ได้ที่สำคัญเป็นแกรนิตทั้งชิ้นเลยนะครับ มีขนาดกว้างขวางเดินไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถถ้ามีแขกมาสามารถชงชาชงกาแฟแล้วก็มองดูแขกหรือสามารถต้อนรับเพื่อนๆนะครับที่จะมาเยี่ยมชมบ้านหลังนี้ได้อีกด้วย นะครับตรงนี้เนี่ยแกรนิตสีขาว นะฮะ สะอาดตามากเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังที่เป็นห้องครัวของชั้นหนึ่งกันนะครับความกว้างแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำด้านหลังนะครับตามเลยฮะ เอาละครับจากด้านหน้าตอนนี้เราพาทุกท่านเข้ามาดูในห้องครัวชั้นหนึ่ง จะเห็นได้ว่าด้านหลังตรงนี้เนี่ยค่อนข้างมีพื้นที่ในการทำครัวเยอะพอสมควร นะครับ ท็อปของ ห้องครัวก็ยังเป็นแกรนิตสีขาวให้ความสะอาด แล้วก็ดูมีความแข็งแรงมากๆพื้น ก็เป็นพื้นกระเบื้องนะครับทำความสะอาดได้ง่ายมากเลยแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เนี่ยจากห้องครัวมองไปด้านหน้าเรายังมีกระจกด้วยเรามองเห็นคนเข้าคนออกหรือว่าลูกน้องได้อย่างชัดเจนนะครับ จากที่เห็นนะฮะ ด้านข้างของห้องครัวเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของห้องเก็บของมีขนาดกว้างแล้วก็สูงมากๆนะครับตรงนี้เนี่ยทุกท่านก็สามารถนำมาเก็บของใช้ห้องนี้ได้อย่างอเนกประสงค์หรือว่าจะปรับปรุงเป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆก็ยังได้เลยนะครับ เอาละครับนี่คือทั้งหมดของชั้น 1แต่เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปที่ชั้น 2 ว่ามีห้องอะไรบ้าง ในตอนสุดท้ายผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูห้องรับแขกที่อยู่ด้านหน้าลานจอดรถ เราจะได้รู้ว่าในทุกสัดส่วนของโฮมออฟฟิศหลังนี้เจ้าของได้ตั้งใจในการรีโนเวทแล้วก็สร้างสรรค์งานลอฟท์ ที่อยู่ใจกลางเมืองมากแค่ไหนตามผมไปเลยครับ ในส่วนตรงนี้ก็ยังเป็นโถงบันไดนะครับซึ่งด้านล่างของบันไดเนี่ยก็ยังเป็นห้องเก็บของอีกห้องหนึ่งด้วยด้านหลังของบันไดตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นห้องที่เชื่อมกับห้องรับแขกอเนกประสงค์ที่อยู่ตรงลานจอดรถนะครับเอาละครับเราก็พามาดูที่ชั้น 2 แล้วนะครับที่เป็นห้อง pantry มีอ่างล้างจาน มีเครื่องดูดควันขนาดใหญ่ สามารถประกอบอาหารได้หลากหลายนะครับ หรือว่าท่านใดอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เป็นเตาอบหรือฝังเตาไฟฟ้าไว้ก็ยังสามารถทำได้เช่นกันเลยนะครับเนี่ยก็ยังมีประตูหน้าต่างหลายบานเลย ให้ลมผ่านเข้าออกได้อย่างถ่ายเทจากที่เห็นเลยครับ ระเบียงกว้างขวางทำกิจกรรมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตากผ้า หรือว่าทำกิจกรรมกับพนักงาน ทานข้าวด้านนอกก็ยังสามารถทำได้ บนพื้นที่ 35 ตารางวา แต่เจ้าของได้รีโนเวทและสร้างฟังก์ชันมากมายในบ้านหลังนี้ทำให้บ้านดูกว้างมากๆ และมีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากทีเดียวนะครับ จากในส่วนของตัวระเบียงเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปดูห้องอเนกประสงค์อีกห้องหนึ่งซึ่งทางเจ้าของเนี่ยได้จัดเป็นห้องประชุมด้านบนนะครับ แล้วก็ห้องน้ำที่สามารถใช้สอยได้อย่างสะดวกสบายตามมาเลยครับ เอาละครับทุกท่านเราก็พามาสู่ห้องอเนกประสงค์ชั้น 2 ซึ่งทางเจ้าของของโฮมออฟฟิศหลังนี้เนี่ยได้สร้างไว้เป็นห้องประชุมที่อยู่ชั้น 2 นะครับ จะเห็นได้ว่า built-in ในการเก็บของและเอกสารมากมายเลย รวมถึงโต๊ะประชุมขนาด 8 ที่นั่ง นะครับ ซึ่งทำจากไม้แท้มีความคงทนสูงมากๆ รวมถึงการเดินไฟ ซึ่งอยู่รอบห้องในการใช้ประโยชน์ใช้สอยได้อย่างเต็มที่ ที่สำคัญก็คือนอกจากในส่วนของการตกแต่งสไตล์ลอฟท์ทั้งหลังแล้ว พื้นที่ในการเก็บของยังมีมากมายเช่นกัน ด้านหลังของผมนี้นะครับของห้องประชุมเนี่ยก็จะเป็นที่เก็บของอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านดูเลยนะครับ ทุกท่านสามารถสร้างเป็นห้องเก็บของก็ได้ หรือจะสร้างเป็นห้องนอนก็ยังได้เลยครับ เนื่องจาก ขนาดเนี่ยไม่ได้เล็กเลยทีเดียวนะครับ ติดแอร์ก็สามารถ อยู่ได้แล้วนะฮะหรือสามารถเป็นห้องเก็บของเก็บเครื่องใช้สำนักงานก็ยังสามารถทำได้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เมื่อกี้เราไปดูระเบียงด้านหลังแล้ว ในชั้น 2 นี้ก็ยังมีระเบียงด้านหน้า เอาไว้ใช้ประโยชน์อื่นๆได้เช่นกันครับ จากเมื่อกี้ที่ทุกท่านได้เห็นระเบียง ในส่วนของห้องอเนกประสงค์ชั้น 2 เนี่ยก็ยังมีห้องเก็บของซึ่งสามารถเก็บเอกสาร และก็เครื่องใช้สำนักงานอื่นๆได้อีกเยอะเลยนะครับ เอาละครับ เราก็จะมาสู่ในส่วนของจุดสุดท้ายของโฮมออฟฟิศที่สวยงามหลังนี้แล้วก็คือห้องรับแขกอเนกประสงค์ที่อยู่ตรงลานจอดรถนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถ นั่งได้ถึง 4 ท่านนะครับ แน่นอนว่าก็ยังตกแต่งในสไตล์ลอฟท์มีกระจกรอบด้าน มองเห็นอย่างสะดวกสบาย แล้วก็ทำให้รู้สึกดูกว้างขวางด้วยนะครับสำหรับแขกที่มารอก็จะไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรเลยเอาละครับคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับ เราได้พาสำรวจ ในโฮมออฟฟิศที่สวยงามหลังนี้ที่ตกแต่งในสไตล์ลอฟท์ ตอนนี้เนี่ยผมก็อยากจะสรุปนะครับคร่าวๆให้คุณผู้ชมได้รับทราบว่าโฮมออฟฟิศที่ตั้งอยู่บนถนนรามคำแหงซอย รามคำแหง 30/1 ห่างจากหน้าปากซอยเพียงแค่ 400 เมตร ในเนื้อที่ใช้สอย 220 ตารางเมตร อย่างที่ทุกท่านได้รับชมกัน ความกว้างขวาง โปร่ง โล่งสบาย ผมอยากจะให้ความเห็นสักนิดนึงว่า แน่นอน บ้านสามารถสร้างเงินได้นะครับ เราสามารถอยู่ที่นี่ก็ได้ทำเป็นออฟฟิศก็ได้ หรือว่า คุณผู้ชมอยากจะจัด สัดส่วนแบบไหนในบ้านหลังนี้ ซึ่งมี layout พื้นที่ใช้สอยเยอะแยะมากๆเลย คุณผู้ชมสามารถ ตกแต่งตามสไตล์ที่ทุกท่านชอบได้เลยนะครับ ที่สำคัญ ที่โฮมออฟฟิศหลังนี้เนี่ยเจ้าของได้ปรับฟังก์ชันต่างๆ ให้เหมาะสมกับการอยู่อาศัยและทำงานเรียบร้อยแล้ว เรามาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่านะครับ กับโฮมออฟฟิศที่อยู่ใจกลางเมืองขนาดนี้ ราคา ทางเจ้าของได้เปิดไว้เพียงแค่7,200,000 บาทเท่านั้น นะครับ ท่านใด ที่สนใจ ในโฮมออฟฟิศหลังนี้ แน่นอนว่าโฮมออฟฟิศหลังนี้ ready to move in ก็คือพร้อมอยู่เลย เพียงแค่คุณหิ้วกระเป๋าเข้ามาได้เลย เอาละครับ อย่างไรก็ตามผมบีกับช่องที่ดินสินทรัพย์ ขอฝากคุณผู้ชมกับบ้านโฮมออฟฟิศสวยๆ หลังนี้ไว้ด้วย ท่านใดสนใจก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ อย่าลืมติดตามและกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องที่ดินสินทรัพย์ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ